เฮ้ย หยุดนะเว้ย นี่มันแก๊งโจรตาบอดนี่หว่า
เชี่ยตำรวจ เฮ้ย โอ้ยโอ้ย ฝากด้วยนะครับคุณตำรวจ
ได้ครับ
สังคมสมัยนี้อยู่ยากนะ โจรปลอมตัวเป็นคนตาบอด เออ มุกนี้ก็ไม่เลวเว้ย
เออ นี่คุณกำลังจะข้ามถนนเหรอคะ
เอ่อ ครับ
มาค่ะเดี๋ยวฉันพาข้าม
เอ่อ ครับ ครับครับ
เออ สวัสดีค่ะคุณป๊อป คุณป๊อปใส่แว่นดำทำไมอะคะ
อ๋อดาวนี่คุณ
ซินค่ะ
คุณซินเขาช่วยผมข้ามถนนแล้วก็พาผมมาส่งที่บ้านอะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
แล้วนี่ น้องเอไม่อยู่เหรอ
อ๋อ ไม่อยู่อะค่ะ ไปธุระต่างจังหวัดสองสามวัน
เออดาวงั้นเดี๋ยวดาวพาฉันไปที่ห้องครัวหน่อยดิฉันจะคุยเรื่องงานด้วยอ่ะ คุณซินครับเดี๋ยวคุณซินเชิญนั่งรอตามสบายเลยนะครับ
ได้ค่ะ
นี่คุณป๊อปคิดจะทำอะไรคะเนี่ย
ดาว แกอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกเมียฉันเด็ดขาดเลยนะเข้าใจปะ
เรื่องมันมาถึงขนาดนี้แล้ว จะให้ดาวหักหลังคุณผู้หญิงงั้นเหรอคะ ดาวไม่ทำหรอกค่ะ ดาวจะฟ้องคุณผู้หญิง
พันหนึ่ง
คิดว่าเงินจะซื้อดาวได้เหรอคะ
หมื่นหนึ่ง
ถ้ามันไม่มากพอ
แล้วแกเนี่ยจะใส่หัวไปที่ไหนก็ไปเลยนะสักสี่ห้าชั่วโมงเลยก็ดี
โห สี่ห้าชั่วโมงเลยเหรอคะ
ใช่ เพราะว่าวันนี้เสืออย่างพี่เนี่ย จะขยี้เหยื่อให้แหลก
หืมบ้ากามสุดๆอะ
ไปเต่าตะหนดจะไปที่ไหนก็ไปไปไป
อ๋อ มาค่ะเดี๋ยวซินช่วย แล้วแม่บ้านคุณไปไหนแล้วคะ
อ๋อพอดีว่าแม่บ้านผมออกไปซื้อของข้างนอกครับผมอ๋อ นี่น้ำครับคุณซิน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ โอ้ โอ้คุณซินครับผมผมขอโทษด้วยนะครับผมนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลยครับ ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เลอะเทอะนิดหน่อยเอง
เอองั้น ไปเปลี่ยนชุดที่ห้องผมไหมครับถ้าอยู่เปียกๆแบบเนี้ยเดี๋ยวก็หนาวแย่หรอกครับ
เออ ได้ค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
เขาตาบอดอ่ะ คงไม่ทำอะไรเราหรอกมั้ง
เอ่อคุณสิครับ
ทางนี้ค่ะ
อ๋ออ๋อ นี่ครับเดี๋ยวคุณซินไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่ห้องน้ำก่อนนะครับ
เปลี่ยนตรงนี้ก็ได้ค่ะคุณป๊อปตาบอดนี่คะ มองไม่เห็นหรอก
เออ คุณซินิต เป็นคนดีจริงๆเลยนะครับ ถ้าผมมีแฟนแบบคุณซินก็ คงจะดีอะ คือ ผมแค่อยากมีใครสักคนที่ คอยกอดผม ทำให้ผมอบอุ่นทั้ง ร่างกายแล้วก็หัวใจแต่ ใครมันจะไปสนใจคนตาบอดแบบผมนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คุณก็เป็นคนดีนะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็คงจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเอง
ครับ
ไอ้ป๊อป
เอ๊ะ มาได้ไงอ่ะ
มาได้ไงงั้นเหรอ
อ๋อ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณเอ
ขอบใจมากนะดาวที่บอกฉันนะ เดี๋ยวฉันจะตบรางวัลให้เธองามๆเลย
เกิดเป็นดาวนี่ดีจริงๆเลยต้องขอบคุณพ่อแม่นะเนี่ยที่ให้เรากินปลาตั้งแต่เด็ก
มึงอยากตาบอดจริงๆใช่ไหมฮะ นี่กูแค่ไปหน้าปากซอยนะ มึงยังขนาดนี้
เฮ้ย
ไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ก็นึกว่าจะเป็นคนดีไอ้คนผีทะเล
อ้อ อ้อ เอ๊ะผมขอโทษผมผิดไปแล้วคุณ
ไม่ต้องพูด มึงอย่ากับกูไปเลยพรุ่งนี้เจอกันที่อำเภอ ใส่หัวออกไป
เอ๊ะไม่ไม่นะเอ๊ะผมขอโทษจริงๆนะเอ๊ะผมขอโทษเอา
ยังไม่ไปอีก
เอ๊ะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ในที่สุด ฉันก็เลิกกับคนเจ้าชู้แบบคุณได้สักที ต่อไปเนี้ย คงไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วนะ ฮัลโหลเบส วันนี้พ่อเขาไม่อยู่บ้านอะ มาหาหน่อยดี คิดถึงอะ
ไงจ๊ะ รอนานไหม?